สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยนะคะใน aksononlearn วันนี้ค่ะนักเรียนเนื้อหาที่เราจะใช้เรียนกันเนี่ยอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรนะคะขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยค่ะไปเตรียมหยิบมาเตรียมพร้อมในการเรียนให้เรียบร้อยเลยนะคะก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะเข้าบทเรียนกันครูพลอยขอถามนิดนึงค่ะในคาบเรียนที่แล้วค่ะเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการบวกจำนวนซึ่งเป็นการบวกจำนวนที่มี2หลักเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมจากตอนต้นเทอมที่เราเคยเรียนกันนะคะทีนี้ค่ะนักเรียนคิดว่าประโยชน์ในเรื่องของการบวกเนี่ยเราจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง ไหนมีใครตอบครูพลอยได้บ้างลองยกตัวอย่างกันดูซิอย่างแรกครูพลอยขอยกตัวอย่างเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยยกตัวอย่างเช่นสมมุตินักเรียนมีของเล่นอยู่ที่บ้านจำนวน10ชิ้น จากนั้นค่ะในวันเกิดค่ะนักเรียนได้ของเล่นเพิ่มจากเพื่อนๆจากคุณพ่อคุณแม่หรือจากคุณครูเนี่ยอีก10ชิ้น ครูพลอยอยากทราบว่านักเรียนจะมีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้น เนี่ยค่ะในสถานการณ์นี้นักเรียนสามารถนำความรู้ในเรื่องของการบวกจำนวนมาใช้ได้ใช่ไหมคะถัดมาอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันอีกหนึ่งตัวอย่างเนี่ยครูพลอยขอยกตัวอย่างเป็นในเรื่องของนักเรียนไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะนักเรียนไปซื้อสินค้า2อย่างและอยากทราบว่านักเรียนจะต้องจ่ายเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่ค้าเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ทั้งหมดกี่บาทวิธีการนี้ในสถานการณ์นี้เราก็จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของการบวกจำนวนเข้ามาช่วยอีกแล้วใช่ไหมคะนี่แหละ จริงๆแล้วเนี่ยในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนจะเจอการบวกเยอะมากๆเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งนอกจากการที่เราเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วค่ะการบวกยังเป็นพื้นฐานเป็นความรู้ของวิชาเลขหรือวิชาคณิตศาสตร์ที่สำคัญมากๆที่เดี๋ยวในระดับชั้นป .2 ป .3 โตขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้พื้นฐานความรู้ในเรื่องของการบวกถ้านักเรียนคนไหนที่ บวกเลขไม่แม่นบวกเลขไม่คล่องแคล่วเนี่ยค่ะก็จะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะครูพลอยขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนในเรื่องของการบวกการลบให้ดีโอเคไหมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวโตขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ไม่มีปัญหาว่าแบบโอ้แย่แล้วเรายังบวกไม่ได้เลยแล้วเราจะคูณจะหาผลคูณจะหาผลหารได้อย่างไรบางคนเคยเห็นไหมถ้าใครมีพี่จะบอกว่าตอนนี้พี่เนี่ยอยู่ป.2 พี่เรียนเรื่องการคูณโอ้การคูณเนี่ยค่ะจะต้องใช้พื้นฐานในเรื่องของการบวกด้วยดังนั้น ทุกคนตั้งใจเรียนเรื่องการบวกให้ดีนะคะเอาล่ะตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วมีหนังสือพร้อมแล้วเราไปดูสถานการณ์แรกกันเลยในเรื่องของการบวกว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร นี่ค่ะนักเรียนน้องผู้ชายคนนี้ค่ะมีกล่องอยู่ทั้งหมด3ใบ ใบแรกเลยเนี่ยบอกว่ามีสิ่งของอยู่ในนั้นจำนวน18ชิ้นส่วนใบที่2บอกว่ามีสิ่งของอยู่ในนั้น60ชิ้นส่วนใบที่3เรายังไม่ต้องพูดถึงเราพูดถึงแค่2ใบกันก่อน ครูพลอยอยากทราบว่า สิ่งของในกล่องทั้ง2ใบเนี่ยค่ะมีจำนวนทั้งหมดกี่ชิ้น สถานการณ์นี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราจะต้องใช้การบวกถูกต้องเพราะฉะนั้นค่ะเราเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนดีกว่าเราจะได้เป็นยังไงเอ่ยอ้าวนี่นะคะคำถามมีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นมาค่ะเรามาลองเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกกันก่อนนั่นก็คือ18และ60เป็นจำนวนของสิ่งของทั้ง2กล่องใช่ไหมซึ่งเราต้องการหาจำนวนของสิ่งของทั้งหมดเราก็เลยจะต้องนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้แบบนี้นะคะโดยที่ องค์ประกอบของประโยคสัญลักษณ์การบวกเนี่ยก็จะต้องประกอบด้วย1คือตัวตั้งในข้อนี้นั่นก็คือ18และตัวบวกค่ะนั่นก็คืออะไรคะ60ซึ่งเราจะต้องการหาผลบวกหรือผลลัพธ์นั่นเอง วิธีการที่เราเรียนกันไปในคาบที่แล้วเป็นยังไงคะ เราจะต้องนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาบวกกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดูก่อนเลยจำนวนแรกค่ะ18เป็นจำนวนที่มี2หลักถูกต้องดังนั้นค่ะดูก่อนเลย เลข1ค่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เลข1อยู่ในหลัก10เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ10และเลข8อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ8ถูกต้อง เสร็จแล้ว1จำนวนนะคะไปดูตัวบวกกันบ้างตัวบวกค่ะเป็นจำนวนที่มี2หลักเหมือนกันนั่นก็คือ6และ0 6อยู่ในหลัก10มีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ 60 ถูกต้อง ส่วน0เนี่ยอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องเขียนนะคะ จากหลักการของการบวกที่ครูพลอยเน้นย้ำกับทุกคนมากๆเลยว่าให้นำเลขโดดในหลักเดียวกันมาบวกกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะในตัวบวกของเราเป็นหลัก 10 ถูกไหมคะ ดังนั้น 60 เนี่ยจะต้องนำมาบวกกับ 1 หรือนำมาบวกกับ 8 ค่ะ นำมาบวกกับ 1 ถูกต้อง เพราะ 1 เนี่ยค่ะก็เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก 10 เช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นค่ะเราจะมาเขียนกระจายจำนวน 18 ได้ออกเป็น 8 และ 10 ถูกไหมคะ เมื่อกี้นี้เนาะ เพราะฉะนั้นค่ะในการบวกขั้นต่อไปเราจะต้องนำ 10 กับ 60 มาบวกกัน เพราะว่าทั้ง 1 และ 6 เนี่ยต่างอยู่ในหลัก 10 กันทั้งคู่เลยอ่ะมาช่วยครูพลอยบวกหน่อยดีกว่าค่ะ 10 บวก 60 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ 70 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียน 70 บวกด้วย 8 หรือ 8 บวกด้วย 70 จะมีค่าคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ มีคำตอบเท่ากับ 78 นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ครูพลอยอยากจะเน้นย้ำกับนักเรียนก็คือการบวกเนี่ยเราสามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกกันได้ ยกตัวอย่างนักเรียนดูจากอันนี้นะคะ 8 บวก 70 จะมีคำตอบเท่ากับ 70 บวกด้วย 8 เสมอเนาะจำไว้นะการบวกสามารถสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกกันได้นะคะ ไปดูตัวอย่างสถานการณ์กันอีกสักหนึ่งตัวอย่างดีกว่าค่ะนักเรียน ตัวอย่างนี้ครูพลอยจะพานักเรียนไปที่ร้านขายของ สิ่งของอย่างแรกคู่แรกที่ครูพลอยอยากซื้อนั่นก็คือตุ๊กตาและ เป็นของเล่นจักรยานคันเล็กๆตุ๊กตาเนี่ยค่ะมีราคาจำนวนกี่บาทคะ63 บาท ส่วนรถของเล่นค่ะรถจักรยานของเล่นมีราคา 5 บาท อยากทราบว่าถ้าครูพลอยซื้อสิ่งของ2อย่างนี้จะต้องจ่ายเงินจำนวนเท่าไหร่ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ก็จะได้ 63 กับ 5 เนี่ยนำมาบวกกันใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะวิธีการบวกในขั้นตอนแรกตามหลักการของเรานั่นก็คือ นำเลขโดดในหลักเดียวกันมาบวกกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแตกจำนวนที่มี2หลักออกเป็นจำนวนย่อยๆกันก่อนนะคะ เราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย เลข 6 อยู่ในหลัก 10 ดังนั้นมีค่าเท่ากับ 60ครูพลอยเขียน 60 ไว้ก่อนเลย ส่วนเลข 3 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 3 ถูกต้องค่ะ ทีนี้ตามหลักการเราจะต้องนำ3มาบวกกับ 5 ใช่ไหมคะ เพราะว่าอยู่ในหลักเดียวกัน ดังนั้นจะได้เป็น 3 บวก 5 ซึ่ง 3 กับ 5 เนี่ยอยู่ในหลักหน่วยทั้งคู่ 3 บวก 5 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน วิธีการนี้นักเรียนอาจจะใช้ถนัดใช้วิธีที่เราเคยเรียนไปตอนต้นเทอมเนาะนั่นก็คือใช้การนับนิ้ว3 ไว้ในใจชูขึ้นมา 5 นิ้วใช่ไหมคะ 3 แล้ว 4 5 6 7 และ 8 3 บวก 5 ได้คำตอบเท่ากับ 8 ดังนั้นค่ะคำตอบในข้อนี้ก็จะได้เป็น 60 บวกกับ 8 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ 68 นั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะครูพลอยต้องการจะซื้อสิ่งของ 2 อย่างนั่นเอง อย่างแรกนะคะก็คือลูกบอลค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ 25 บาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือรถของเล่นเนอะราคา 40 บาท ใช่แล้วครูพลอยจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่คะ ในการหาคำตอบค่ะว่าเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เนี่ยเราต้องใช้การบวกเข้ามาช่วยเหมือนเดิมเนาะครูพลอยก็เอาเลยค่ะ 25 เนี่ยเป็นราคาของลูกบอลแล้วก็ 40 ค่ะเป็นราคาของรถของเล่นเนาะนำมาบวกกันเขียนเครื่องหมายบวกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมในประโยคสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยนะคะเหมือนเดิมค่ะนักเรียนเราเนี่ยก็จะแตก 25 ออกเป็นจำนวนย่อยๆเป็นส่วนย่อยนะคะเราก็จะได้ว่าเลข2เนี่ยค่ะอยู่ในหลักอะไรเอ่ยอยู่ในหลัก10จึงมีค่าเท่ากับ20 ใช่แล้วครูพลอยจะเขียน 20 เอาไว้ส่วนเลข5เนี่ยค่ะเป็นเลขโดดอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นค่ะจึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองจากนั้นค่ะหลักการเดิมในการบวกจำนวนของเราเหมือนเดิมเลยนั่นก็คืออะไรเอ่ย เราจะนำเอาเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ยมาบวกกันถูกไหมคะเลข2อยู่ในหลัก10มีค่า20เนาะส่วนเลขโดด4ค่ะก็เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก10เหมือนกันจึงมีค่าเท่ากับ40ส่วน0เนี่ยนะคะอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่า0เนาะถึงแม้ว่า0จะย้ายมาอยู่ในหลัก10ก็มีค่า0อยู่เหมือนกันนะคะไม่ว่า0เนี่ยจะเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักอะไรจะมีค่าเท่ากับ0เสมอเนาะดังนั้นค่ะเราก็จะได้และเรานำเอา20บวกกับ40ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ 60 ถูกต้องค่ะ หรือนักเรียนเนี่ยอาจจะนำเอา 2 มาบวกกับ 4 ได้คำตอบเท่ากับ 6 แต่เนื่องจาก 6 เนี่ยนะคะ เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก 10 เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 6 เนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ 60 นั่นเองนะ เราก็จะได้ว่า 60 ค่ะ บวกกับ 5 อีก 5 เนี่ยนะคะ 5 เนี่ยเป็นจำนวนที่เหลือที่เราแตกออกมา เพราะฉะนั้น 60 บวก 5 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 65 บาทถูกต้องค่ะ ดังนั้นเนี่ยในการซื้อสิ่งของ 2 อย่างในข้อนี้ เราก็จะต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 65 บาทนั่นเอง สิ่งของถัดไปที่ครูพลอยจะซื้อนั่นก็คือขนมปังค่ะ ขนมปังเนี่ยราคา 37 บาท แล้วก็ฟุตบอล ลูกฟุตบอลค่ะ ราคาเท่ากับ 40 บาท อยากทราบจังเลยค่ะว่าจะต้องจ่ายเงินให้กับแม่ค้าเท่าไหร่ ต้องใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะ 37 บวกกับ 40 ตอนนี้ก่อนอื่นเลยทุกคนจะเริ่มชำนาญ ให้ทุกคนมาดูที่ตัวตั้งกันก่อนนะคะ ตัวตั้งเนี่ยก็เป็นจำนวนที่มี 2 หลัก นั่นก็คือ 30 กับ 7 นั่นเอง ถูกปะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราแตกจำนวนเราจะเขียนเป็น 7 กับ 30 เอาไว้ นะคะ ทีนี้ เราจะต้องนำ 40 ที่เป็นตัวบวกเนี่ยในขั้นตอนแรกไปบวกกับอะไรเอ่ย เลข 3 หรือเลข 7 คะ เลข 3 ถูกต้องเพราะเลขโดด 3 ค่ะ เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลัก 10 ซึ่งก็จะตรงกับตัวบวกของเราพอดีนะคะ ดังนั้นค่ะ 30 บวก 40 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ นักเรียนช่วยหาคำตอบหน่อย 30 บวก 40 ได้คำตอบเท่ากับ 70 นั่นเองใช่แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจึงบอกได้ว่าในหลัก 10 เนี่ยเลขโดดที่นำมาบวกกันนั่นก็คือ 3 กับ 4 บวกกันได้ 7 ซึ่ง 7 อยู่ในหลัก 10 จึงมีค่าเท่ากับ 70 นะคะ ทีนี้สุดท้ายในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะได้คำตอบว่า 70 บวก 7 จะมีค่าเท่ากับ 77 นั่นเองใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตอนนี้ครูพลอยอยากซื้อดินสอ มีราคาเท่ากับ 4 บาท และเค้กมีราคาเท่ากับ 25 บาท การบวกเหมือนเดิมค่ะนักเรียน นักเรียนพิจารณาก่อน นักเรียนจะเห็นว่าตัวบวกอยู่ในหลักหน่วย เพราะมีแค่1หลักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะต้องนำ4เนี่ยบวกกับเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้ง ซึ่งอะไรคืออะไรนะ คือ 5 ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเวลาเราแตกจำนวนค่ะ เราจะแตก 25 ได้เป็น 20 กับ 5 20 กับ 5 ซึ่งเราจะนำ5 กับ 4 มาบวกกันใช่ไหมคะ 5 บวก 4 ได้เท่าไหร่คะ ใช้วิธีการนับนิ้วหรือวิธีการอะไรก็ได้ที่นักเรียนถนัด 5 บวก 4 ได้เท่ากับ 9 ใช่แล้ว ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เราบวกเลขโดดในหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วได้เท่ากับ 9 ดังนั้นเราจะได้คำตอบว่า 20 บวกกับ 9 จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ 29 นั่นเองเนาะ เวลาการบวกแบบนี้นักเรียนสามารถทบทวนความรู้ในเรื่องของการเขียนจำนวนในรูปกระจายได้เลยนะ ว่า2เนี่ยค่ะอยู่ในหลัก 10 2 จึงมีค่า 20 และ 9 อยู่ในหลักหน่วย 9 จึงมีค่าเท่ากับ 9 ดังนั้น 20 บวกกับ 9 ตอบได้อย่างง่ายดายรวดเร็วเลยว่ามีค่าเท่ากับ 29 นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้ วิธีการบวกจำนวนที่มี2หลักหรือมีจำนวนที่มากขึ้นไปเนาะ โดยการที่หลักการเนี่ยก็คือเราจะต้องนำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันใช่ไหมคะ โดยเทคนิคที่ครูพลอยสอนในวันนี้เนี่ยเป็นการแตกจำนวนออกเป็นจำนวนย่อยๆนะคะ นักเรียนค่ะสามารถไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 2 จากอักษรนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ในหัวข้อของการบวกจำนวนโดยใช้ส่วนย่อยกับส่วนรวม ลองไปหาอ่านทบทวนกันดูนะคะ เดี๋ยวในคาบเรียนหน้าค่ะ เราจะมาฝึกฝนเรื่องนี้กันต่อนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education